ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้จองซื้อหุ้นกู้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันนะครับและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ครั้งที่ 3/2566 ความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับอยู่ในระดับ 5 อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้คือ BBB บวกโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 โดยมีหุ้นกู้ทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะครับหน้าปกเนี่ยผมก็จะโชว์หุ้นกู้ชุดที่สูงที่สุดนะครับชุดที่ 3 อายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ยยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับโดยประมาณการก่อนละกัน 4.5 ถึง 4.65% ต่อปีนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของการจองซื้อหุ้นกู้ตัวนี้กันเลยดีกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าหุ้นกู้ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 อายุ 3 ปีให้อัตราดอกเบี้ย 4.15 ถึง 4.3% ต่อปี ชุดที่ 2 อายุ 4 ปีให้อัตราดอกเบี้ย 4.35 ถึง 4.5% ต่อปี และชุดที่ 3 นะครับอายุ 5 ปีให้อัตราดอกเบี้ย 4.5 ถึง 4.65% ต่อปี โดยเปิดขายนะครับเฉพาะผู้ลงทุนใหญ่รายใหญ่เท่านั้นนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทและทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทนะครับ อย่างที่บอกกันนะครับว่าหุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้นะมีประกันนะเพราะนั้นผู้ค้ำประกันคือบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 2014 จำกัดได้ออกสัญญาค้ำประกันสำหรับหุ้นกู้ฉบับลงวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ให้แก่ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้กู้เพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้นกู้นะครับสัญญาค้ำประกันทั้งนี้โปรดพิจารณารายละเอียดของสัญญาค้ำประกันตามที่ระบุไว้แนบท้ายนะครับ ข้อกำหนดสิทธิ์ซึ่งได้มีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงตามข้อกำหนดภายใต้เอกสารแสดงรายละเอียดหุ้นกู้ที่เกี่ยวข้องเอาไว้นะครับสามารถไปดูเอกสารแนบนะหรือลิงก์ได้นะครับเปิดให้จองซื้อวันที่ 8 9 10 พฤษภาคม 2566 หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ อย่างที่บอกกันว่าเสนอขาย 3 ชุดนะครับถ้าของธนาคารออมสินโดยเฉพาะเนี่ยจะเสนอขายเฉพาะ ผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นกู้ นะครับ Public นะครับทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นหุ้นกู้ จากสถาบันอื่นเนี่ยก็จะเสนอขายประชาชนการทั่วไปด้วยนะทั้งผู้ลงทุนทั่วไปหรือผู้ลงทุนสถาบันนะครับแต่ของออมสินเฉพาะผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับใครจองซื้อก็ลองดู อยู่ภายใต้นะครับโครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนปีพ.ศ. 2565 โครงการหุ้นกู้มีประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนปี 2565 วงเงิน 30,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ 2 ปี โครงการมีอายุนะครับ 2 ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ BBB บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นะครับผู้ค้ำประกันบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 2014 จำกัดนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ สำหรับการเสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปผู้ลงทุนทั่วไปหรือผู้ลงทุนสถาบันธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดสำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นมีรายเดียวคือธนาคารออมสินนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง 8 9 10 พฤษภาคม 2566 นั่นเองนะครับสามารถไปจองซื้อกันได้นะใครสนใจนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปี นับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ